ลูกคนเดียวของพี่สาวคน
แล้ว
ที่ก็เสียชีวิตไปด้วยเหมือนกันแต่ทุกคน
เราเป็นลูก
ครับทุกคนที่เสียชีวิตไปเนี่ย
เราเป็นลูก
เดี๋ยวคุณดำรงคุณ
ไม่มีทายาทสักคนเลย
ช้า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 ๆนะ
ดำรงคุณดำรงอย่างนี้ฟังทนายนิดนึงฮะ
เราเป็นลูกของ ลูกของคุณยายคนแรกหรือคนที่สอง
ครับ
คุณดำรงเนี่ยเป็นลูกของใคร
เป็นลูกของ คนที่สองครับผม
คนที่สองโอเคถามต่อครับผมครับ
และทีนี้ ท่านที่หนึ่งก็เสียชีวิตไปละ สามสี่ห้าก็เสียชีวิตไปละเหลือที่หกกับ ที่เจ็ดกับแปด ที่น้ายังมีชีวิตอยู่ครับ
ครับ ครับครับ
ผมอยากจะเรียนปรึกษาท่านว่าการรับมรดกยังผมมีส่วนได้
ที่ดิน
อยู่นั้นไหมประมาณหมายถึงว่าที่ดินนะครับผม
ที่ดินเยอะไหม
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับ
ประมาณกี่ไร่
ไม่ถึงไร่ด้วยซ้ำไปพอป้ลูกที่อยู่อาศัย
โอ คืออย่างนี้คุณดำรงอันคุณดำรง
ครับผม
เดี๋ยวฟังนะ
อธิบายให้